สวัสดีครับ ช่วงนี้มีดราม่าเยอะเหลือเกินในเมืองไทยเกี่ยวกับซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด แล้วก็ถามผมกันมามาก อยากจะให้ผมคำนวณค่าความเสี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับคนไทย ว่ามันมีมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟัง ว่าคุณควรจะอพยพออกจากพื้นที่ไหม และด้วยความเคารพนักวิชาการหลายท่านที่ถนัดเรื่องพรรณนาเป็นห่วงเป็นใยสุขภาพของประชาชน แต่ว่ามันต้องลงตัวเลขแล้วก็คำนวณออกมาจริงๆ ว่าค่าความเสี่ยงเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่กันแน่ คนถึงจะได้รู้ว่าเขาเสี่ยงมากหรือเสี่ยงน้อยหรือเขาไม่เสี่ยง สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong เรื่องของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด ซึ่งเป็นกัมมันตรังสี พูดแบบนี้หลายคนก็กลัวละ เพราะว่าชื่อมันก็ดูอันตรายมากกว่าสารเคมีธรรมดา มันไม่มีสีไม่มีกลิ่นแต่มันสามารถฆ่าคุณได้ และพาดหัวข่าวในเมืองไทยนั้นมันก็น่ากลัวกันเหลือเกิน แพทย์เตือนความอันตรายซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด เผยความน่ากลัวของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด ผมพยายามอ่านทุกคอมเมนต์ แต่ว่าคอมเมนต์ที่จะโผล่มาให้ผมเห็นก่อนก็คือคอมเมนต์ของสมาชิก ผู้ที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้หลังชื่อเขาตอนที่เขาคอมเมนต์ ก็คือผู้ที่ให้เงินสนับสนุนเดือนละหนึ่งเหรียญเก้าสิบเซนต์ สิ่งที่ผมจะอธิบายในคลิปนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลควรจะอธิบายให้ประชาชนเข้าใจ สิ่งแรกสุดที่ควรอธิบายก็คือไอซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่มันหลุดออกมาแล้วไปอยู่ในโรงหลอมนั้น มันมีขนาดจิ๋วมันมีขนาดเล็กมากๆ ตอนที่ซื้อมาใหม่ๆเนี่ยตามสเปคของมัน มันสามารถแผ่รังสีได้ แปดสิบ มิลลิคูรีมันเอาไว้ใช้ตรวจสอบของไหล เป็นต้นว่าเขม่าวควัน หรือระดับการไหลของของเหลวในท่อ มันไม่ได้มีเอาไว้ใช้สำหรับตามโรงพยาบาล เอาไว้ฉายรังสีฆ่าเซลล์มะเร็ง แบบโคบอลต์หกสิบ จะว่าไปโคบอลต์หกสิบ ก็ค้นพบในแคนาดา ไม่ไกลจากเมืองที่ผมอยู่ อันที่สอง มันใช้มานานหลายปี แม้ว่าปกมันจะเขียนว่า แปดสิบ มิลลิคูรี ผมสมมุติว่ามันใช้มา ยี่สิบแปด ปีแล้วกัน แล้วก็คำนวณจากค่า half life ของมัน สามสิบจุดสอง ปีเนี่ย คำนวณพบว่าอนุภาคของมันจะเหลือ สี่สิบสอง ไมโครคูรีเท่านั้น อันดับที่สาม มันเป็นฝุ่นฟุ้งกระจายหลายกิโลไปแล้ว ก็คือมันถูกหลอมเป็นเถ้าถ่านกระจายไปในอากาศเรียบร้อยแล้ว ผมสมมุติแล้วกันว่ามันกระจายออกไปไม่ไกล ตีซะว่า สิบห้าถึงยี่สิบ กิโล ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ หนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งพัน ล้านตารางเมตร และการที่มันกระจายไปนั้นมันก็ต้องแตกเป็นอนุภาคเล็กๆ ถูกไหมครับ ตีซะว่า หนึ่งพัน ล้านเม็ดแล้วกัน เวลาคำนวณหาอนุภาคของไอสาร radioactive เนี่ยเขาคำนวณเป็นแบคเคอเรล คุณไม่จำเป็นต้องสนใจสูตร เอาเป็นว่าถ้ามันกระจายไป หนึ่งพัน ล้านตารางเมตร มันก็จะตกตารางเมตรหนึ่งเนี่ย หนึ่งจุดห้าห้า แบคเคอเรล ต่อตารางเมตร สมมุติว่าบ้านคุณมี สองร้อย ตารางเมตร ห้าสิบ ตารางวาแล้วกัน แล้วคุณสูดหายใจเข้าไป ร้อย เมตร คุณก็ได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แบคเคอเรล แล้วคุณเชื่อไหมว่าสวนหลังบ้านผมอ่ะ มันมีเรดอนแก๊สเนี่ย มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แบคเคอเรลสิ มันมีเป็นพัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ้านคุณได้รับ หนึ่งร้อย เมตรเนี่ย มันไม่มีอันตรายอะไรหรอก คุณต้องได้รับเป็นหมื่น แบคเคอเรล แม้แต่ เอฟ ดี เอ เขายังกำหนดอาหารว่ามาตรฐานอาหารที่มี radioactive หรือกัมมันตรังสี คุณสามารถกินได้หลายพัน แบคเคอเรล โดยที่ไม่มีอันตราย ถ้าเกิดคุณซื้อมันฝรั่งเทศ มันอาจจะมีอยู่ในนั้นพันแบคเคอเรลต่อกิโล ไอ้นี่อย่างนี้เขาก็ปล่อยให้ขายได้ มันไม่เป็นอันตราย ยกเว้นมันจะมีเกิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แบคเคอเรลต่อกิโล เขาถึงห้ามขายห้ามกิน แล้วถ้าเกิดคุณไม่สบายใจจริงๆเนี่ย คุณไปซื้อ Geiger meter หรือที่เรียกว่า Geiger counter เนี่ย มาตรวจเลย ตรวจรอบบ้านเลยว่ามันมีกัมมันตรังสีที่ตกมาอยู่บ้านคุณนะมากน้อยแค่ไหน และแน่นอนทุกบ้านมันมีอยู่แล้ว มันมีมากน้อยแค่ไหน มันอยู่ในระดับอันตรายหรือเปล่า และผมต้องบอกว่าไอ้ตัว Geiger counter เองอ่ะ มันเองก็มีซีเซียมด้วย เพราะว่ามันต้องใช้ calibrate มันต้องใช้เป็นเบส เพราะฉะนั้นไอ้คนที่มันตื่นตูมมากเนี่ย คุณก็ไม่ต้องไปซื้อเครื่องมือชิ้นนี้มา เพราะฉะนั้นอย่าตื่นตูมให้มากนัก สิ่งที่คุณควรระวังก็คือไอ้ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละ บ้านผมถ้าเกิดมี พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเกิน ยี่สิบ นี่ผมก็ตกใจแล้ว เรื่องของซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด มันควรจะหยุดได้แล้ว อย่าให้มันมีดราม่ามากเหมือนกับข่าวแตงโม ไล่กันไม่จบ อยากจะขายข่าว สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้มีนิดเดียวเท่านั้นเองก็คือการป้องกันรักษาความปลอดภัย ไม่ให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอีก ซึ่งมันต้องเป็นมาตรการของกระทรวงอุตสาหกรรม ต้องคุยกันแล้วก็มีมาตรการออกมา ถ้าเกิดคุณสนใจย้อนดูคลิปอื่น ก็สามารถดูได้จาก playlist โดยเฉพาะคลิปกลุ่มสุขภาพตอนนี้กำลังได้รับความนิยมสูงมาก มีคนที่ทำ ไอ เอฟ อดมื้อกินมื้อ ตามที่ผมทดลองกับตนเองแล้วว่ามันดีต่อสุขภาพและดีต่อกระเป๋าสตางค์ของคุณ อาหารที่ผมส่งเสริมให้คนไทยกิน มีตั้งแต่ไข่ต้มอะโวคาโด โกโก้แมส โกโก้นิป กาแฟ โดยเฉพาะกาแฟป่า และปลากระป๋อง หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าปลากระป๋องเนี่ย ถ้าเกิดคุณเลือกคุณภาพดีแล้วเนี่ย มันเป็นอาหาร superfood มันไม่มีสารกันบูด ตามที่คนส่วนมากเชื่อ มันไม่มีโลหะหนัก ตามที่เขาเล่าลือกัน และผมเองก็กินปลากระป๋องเกือบทุกวัน ไอ้สิ่งที่มันเป็นปริศนาเหล่านี้เนี่ย คุณควรจะเข้าใจให้ดี อย่าไปหลงเชื่อความคิดที่ผิด รวมถึงค่าเลือด ค่าไขมัน ที่หมอชอบจ่ายยากลุ่มสแตติน เพราะเห็นคุณมี total cholesterol เกิน สองร้อย แอล ดี แอล เกิน หนึ่งร้อย บ้างละ หลายอย่างมันควรทำความเข้าใจสมัย และอย่าลืมติดตามชุดสุขภาพ ขอขอบคุณอีกครั้งที่ติดตาม สวัสดีครับ
เหมือนในคลิปเลย ใช่ ครับผม แต่เอาจริง ๆ คือดูแบบใสกิ้งเลยนะครับอาจารย์
ทำ ไอ เอฟ ผมกินวันละหนึ่งมื้อ
อ่า
เราพบในหนูว่าหนูที่กินวันละมื้อเนี่ยหรือกินแบบอดอดอยากอยากๆนะอายุมันยืน
<laughs> ครับ อ๋ออายุยืนกว่า
แล้วไม่เป็นโรค นะไอ้หนูที่กินอาหารไม่จำกัดอ่ะ
อ๋อ อืม
อายุสั้น ไอ้หนูที่อดอดอยากอยากอ่ะปรากฏว่ามันแก่ช้า
อาหารที่ต้านอนุมูลอิสระและคุณควรจะกินทุกวัน ผมก็ให้สูตรไว้แล้ว และสอนวิธีทำให้ด้วย เดี๋ยวจะแนบคลิปที่สอนวิธีทำให้ และส่วนผสมนั้นผมก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์คุณเอาไปทำได้เลย แต่ถ้าขี้เกียจคุณก็ซื้อตามเบอร์โทรศัพท์ไลน์ที่แนบ อย่ามองว่ามันเป็นอาหารเสริม มันแค่เอาอาหารมาบดเข้าด้วยกันและบรรจุแคปซูลเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันไม่มีอันตรายต่อตับไตใดๆทั้งสิ้น